ในช่วงที่ติด น้ำเนี่ย
โอ้ไปไหนไม่ได้เลยค่ะถนนมันขาดแถวบ้านเนี่ยขาดมาทางนี้ค่ะ
ครับผม ถ่ายรูปท่านเจ้าคุณด้วยนะครับท่านจะได้ เมตตาเราอีกนะครับเพราะท่านได้ไปทำสาธารณสงเคราะห์นะครับ ท่านจะได้ไปทำเรื่องสาธารณสงเคราะห์
ขอบคุณที่ให้ ท่านได้หลั่งน้ำใจมาช่วย เขาหน้าตัว
ขอบคุณมากนะคะที่เราให้ความช่วยเหลือในครั้งนี้ค่ะ
ขอบคุณท่านเจ้าคุณเทียนและคุณแม่หงมากๆนะครับที่มีความเมตตา
ขอให้มีความแข็งแรงทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจสู้ๆไปด้วยกันแล้วก็พวกเราก็จะรอดไปด้วยกันใช่ไหมครับใช่ใช่ไหมใช่สาธุหน่อยดิสาธุ
ให้มีแต่ความสุขความทุกข์ให้มีให้เงินทองไหลมาเทมาให้มีลาภมี
อันนี้กี่ชุดดิ แม่ฮะ สู้ๆนะ
จ้ะ
สู้ๆสู้ๆ
ไม่รู้จะขึ้นมาอีกเปล่า
ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายที่ได้ดูได้ชมคลิป กิจกรรมของวัดพิชัยญาติวันนี้อาตมาภาพได้ ออกภาคพื้นสนามด้วยการนำถุงยางชีพในนามวัดพิชัยญาติร่วมกับ โยมแม่หงเอื้อสุนทรพานิช โยมแม่ดรวันเพ็ญเดชวิไลศรีโยมแม่มนัญญา รัตนศรีสมบัติแล้วก็โยมแม่ดรนาถภาทติยโชตินะได้ร่วมนะด้วยช่วยกันในการที่จะได้นำนะถุงยางชีพนะเพื่อช่วยเหลือผู้ ประสบภัยน้ำท่วมนะ นะที่อำเภอบางซ้ายนะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งนะวันนี้ได้แจกนะสามจุดนะปีนี้น้ำขึ้นมามากก็ อาศัยนะสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถจะให้กันได้นะมอบรอยยิ้มให้แก่กันได้มอบนะความนะรู้สึกดีๆให้แก่กันและกันได้วันนี้จึงได้นำคณะนะดังกล่าวมาร่วมด้วยช่วยกันในการมอบนะถุงยางชีพให้กับผู้ประสบภัยดังกล่าวขอพระอานิสงส์ของการนะที่ได้มาขวนขวายนะบุญในครั้งนี้ นะขวนขวายในเรื่องของทานบารมีในครั้งนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราท่านทั้งหลายนะที่ได้ดูได้ชมตลอดจนถึงที่อนุโมทนา จงประสบแต่ความดีงามพบเจอแต่กัลยาณมิตรขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อแล้วก็อย่าได้ยินคำว่าจนอย่าได้ยินคำว่าเจ็บอย่าได้ยินคำว่าไม่มีขอให้พวกเราได้ จงได้ยินแต่คำว่าอุดมสมบูรณ์โชคดีมีชัยอยู่ดีมีสุข นะตลอดปีแล้วก็ตลอดไป และขอให้ นะจงเจริญอยู่ในธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดกาลนานขอเจริญพรเจ้าค่ะ